สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับพ่อใหญ่สำลีพาม่วนครับไปพี่น้องไปชมงานข้าวจี่ข้าวหลามครับ บ้านวังทานครับผม มามวนๆน้ำกันครับ
วันงานเทศบาลผ่านมา แค่ปีฟ้าฟ้าไม่น่าลืมกัน ในงานและดอกพระสา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนร่วมกันหากผิดทางจะรักมันเพียรม
ที่มีของคนให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้าและโบผูกผม
สาวสาวแดนสีใต้ โบนี่แดงสุโขทัย
ที่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสวยข้างโช น้องอายหน้าแดงดำกลมเมื่อสายตาคมที่จ้องมอง
จากงานวันออกพรรษา ผ่านมาสีหน้าไม่พอ สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าและลืมนักร้องดอกฟักทองไม่หัน มาเลี้ยวเกี่ยวของโบผูกใจน้องเป็นโบราสีดำ
ลืมคำมันและสัญญาบอกว่าลืมคำมันและสัญญาบอกว่าเอาภาษาให้แล้วสิขอน้องแต่งงานเป็นมือสว่างขอแต่งแล้วเปิดเรื่องเล่าจนหมดทั้งหมดหูฟังแล้วเสียงยังแววและจิ้มหูน้องโยเสียงยังแววและจิ้มหูน้องจูว่าสิบอกให้หูแล้วว่าน้องจิตใจผูกรักไฟโบรักที่ดับและประชดประจำและใส่ใจไปนั้น
คือมันนัดมาใช่มาและไม่เห็นหน้ามันว่าความฝันจะมองดูที่ไหน ก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้นที่หนุ่มเขามาติดพันแต่ว่าฉันไม่ทันชายตาว่าน้องหญิงที่จริงไม่ใช่นักหนาด้วยใจฉันรักมันไม่เสื่อมศรัทธาและจำคำมั่นสัญญากลับชีวานี้ยังจดจำ
มองดูโบผูกผมเป็นปมโบสีชมพูแต่โบผูกใจหนู
ยังไง
ทำไมมันดำดำดำโอ้โหไม่มีทางแก้รักแท้ก็คงไม่จำเพื่อคือความมีคำสัญญายังหาไม่เจอ
คนเคยเจอละเมอหาว่าเวคนเคยเจอละเมอหาว่าเวโอ้ฉันเองพยายามคิดหอดอายสิไปทายอยู่ใจนั้นมาได้ไปรับมากินนะก็ได้ตกหมอนน้องงอนก็เพื่อน
จากเดือนเพื่อนไปเป็นปีสิ้นปีก็ไม่มีความหวังอักษรรักปากกาเช็ดหน้าก็ยังรูปหัวใจปากกาหัวใจคู่ดูช้ำทุกคืน
ของฝากจากเขาให้เราว่ารักคนใจ แต่ทำไม หัวเราไปเอาคนอื่น
สมน้ำหน้า
โมผูกผมพ่อจะน่าน้องขอส่งคืนเอาไปให้ยิบกันเองสำหรับน้องไม่ต้องมาสู้
รักคนความจับความเชื่อรักคนความจับความทำโบรักที่ดังคำดังบนส่งคนคนหลักลอยเกรียงเสียงเราบนจะจำน้องนั่นคนตั้งสนใจ เขาลูกบอยหัวใจกลุ่ม หัวใจ กลุ่ม
เรื่องสลัดเราไปกันต่อเลยจ้าช่วงนี้จ้า เอาใจแม่แม่แม่บ้านแม่แม่เมียนะ งานดอกไม้เมืองเลยอะไรไม่เจอกันฝากสะพานรักแน่น ยังจำได้ไหมแฟนและพี่ตอนจีบน้องต่างจังมองตา กัน นั่งดูหมอลำหนาวหนาวพอเสหนาวไว้กัน
หนาวหนาวถอดเสื้อหนาวไว้
คิดถึงพี่ทุกวันเมืองเลยพี่เคยเอาใจ
หนาว
เห็นพี่มากับพันยาลุงติด
กระจุกกระจุก
น้องได้แต่ ไม่กล้าทักกลัวเป็นฟืนเป็นไฟ บอกพี่จะทักที่รักกลัวเมียน้อยน้อยใจ พี่สัญญาทำไม ไม่แน่จริงร้ายกว่าลิงนอคนร้ายกว่าคนนอลิง
เสียงดังกันดัง
เฮ้ย
เสียงดังกันดังพาลูกพาปองมาพออีเดียเสสเกตวิ่งมาเขาเห็นเจ้าเห็นลมกันมาลงถึงที่มีเมียแค่เพื่อรักไม่ว่าเธอแค่เธอหัวใจของเธอคิดมาให้เพิ่มตัดเดินว่าสู้
เด็กนั่งเดินนั่งเดิน
งานดอกไม้เมืองเลยเห็นเขาจับแขนเดินกับแฟนลายคู่
เฮ้ย
เขาเข้าชมเมียงูดูรถไต่ทาง น้ำตาพังลายร่วง
ขอบคุณสาววังวลีที่ยังมีชีวิตอยู่นะ
งานดอกไม้ปีนี
เฮ้ย้
เหงามากอยากได้กี
ได้ผัวมาผัว
มาควง เขาไม่รักไม่ห่วงมาจีบเราเพราะว่าเขามีเมียเพราะว่าเมียเขามา
พี่กายไอ้เคยสิเสือพี่กายไอ้เคยสิเสือกับผ้าถุงปากนอกสับตรงแทนจะพวกสี สวยดอกไม้พี่นายอยากเที่ยวงานซื้อลูกตาในน้องกินไรทองซื้อหมักมวยน้องกินไรด้วยซื้อตักมวยให้ไปตักน้ำเองแล้วใช้กระแพก็แค่น้องก็แค่ น้อง
ใครรู้ตัวว่าสวยที่สุดยกมือหน่อยครับ
มาครับพี่น้องเต้นระวงกันครับผม้ม่วนๆครับผมมาครับเต้นระวงกันครับผม
เย คนนั้นที่ของแงมมายก
เต้นระวงแก่รอดครับพี่น้องมาครับ
ช่วงนี้เป็นรอบเหมาของดาบตำรวจสมบูรณ์พันสกุลนายกอบต.
งานข้าวจีข้าวหลามครับบ้านเด่นดินหมีครับผม
ทุ่งเสลี่ยมเหมามา 1,000 รอบขอเสียงตบมือครับ 1,000 บาท
ขอบคุณ
ขอบคุณครับท่าน
งานข้าวจีข้าวหลามบ้านเด่นดินหมีครับม่วนๆครับพี่น้อง
นายกสมบูรณ์พันสกุลและก็ของปลัดปเทศบาล
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม
100 รอบนะครับเหมามา
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ
กำนันพิชิต อะไรครับกำนัน
ม่วนๆต่อครับพี่น้องมา
วิชาชัยนิธิเหมามาอีก500 รอบขอเสียงตบมือครับท่านกำนันครับเชิญเลยครับฟังแม่พวงมะนาวและก็แม่คนเก๋สองผลงานเพลงกันช่วงนี้มอบความสุขทุกท่านได้สนุกสนานกับทีมงานของดาวเรือง
ไปจวดครับพี่น้องม่วนๆน้ำกันครับผม
พบกับทีมงานโจ๊กอาบอุ้มลุ่มแบนลงช่วยกันโอนเนื้อน้อยของเด้อแรงเด้อ
ไปม่วนกันต่อครับ กลับแล้วครับ
ตัวน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลริบตา คิดถึงพี่จึงได้มา
คิดถึงพี่จึงได้มา
เพราะรักน้องยาจึงมาแต่ไกล โอ้ มาหนาวเจ้าเชื่อหรือเปล่าพี่ไม่เคยรักใคร ตกน้ำข้ามดงพงไพ
ตกน้ำข้ามดงพงไพร
มาสามใบหวังจะได้วิวาห์ พี่มันคนบ้านนอก นักร้องเป็นคนบ้านนอก หลอกใครก็ไม่เป็นขอเนื้อเด่น จงได้เมตตา แม่แกสั่งนักหนา มีเมียทั้งที่ขอให้สวยเหมือนดารา โอ้ มาหนาวจะไม่เจอสาวโอแม่แก้วสาริกา เรือนหอยังไม่มุงหลังคา
เรือนหอยังไม่มุงหลังคา
ขันหมากสมาวิวาให้สุข จะเอ จะเอเจอคนงามเกมาจะเอกันบ่อยๆเฝ้าติดตามชมงามและเฝ้าคอย
เฝ้าติดตามชมงามยังเฝ้าคอย
รับรักพี่หน่อยเถิดน้องจะได้ไหม สวยจริงแม่ตัวพี่ก็สวยจังน้องงามโดดังจิตตะกรมาวาดไว้ ดังที่ต้นเงินต้นมาจากใคร
ดังกินนอนหุ่นจรมาจากไพร
น้องงามสามใบบาดใจพี่เหลือเกิน น้องเดินดูกี่กายจะไม้ตาสาวเคยมองหน้า สบตาพี่ก็เกินเมื่อสบตายิ้มมามันแกล้งเมิน
เมื่อสบตายิ้มมาแล้วแกล้งเมิน
เหมือนดังชวนเชิญให้พี่นี้ตาไกล หัว
หัวอะไรหัวอะไร
หัวใจ
อาใจ
หัวใจเธอให้ใครไปหรือยังหลงเธอจนครั้ง ถ้ายังให้พี่ใหม่ หากว่านางน้อง ยังไม่คู่ใคร
หากนางรำน้องยังไม่คู่ครา
ขอจงสามใบที่หมดลมใจไม่แก่หนาวรักกันเขาเมื่อกันเหมือนมันแก้วหวานมันคงแก้วทดลองที่หนุ่มสาวรวมผูกพันรักกันให้ยาวยา
มาครับพี่น้องเต้นรำวงกันครับมวนๆครับ
ว
รวมผูกพันรักกันให้ยา
ผม
เหมือนเดือนเคียงดาวคู่ฟ้านภาไร
ว
จ้าเอ จ้าเอ เจอคนงามเกมาจ้าเอกันบ่อยๆเฝ้าติดตามชมงามและเฝ้าคอยเฝ้าติดตามชมงามและเฝ้าคอยรับรักพี่หน่อยเถิดน้องจะได้ไหม ผ่านไปครับช่วงนี้ก็เป็นรอบเหมาขอบคุณนะครับรอบเหมาที่
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีมีความสุขครับผม
ช่วยกันเหมามาของ